สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PUPAE TOYS อีกครั้งนึงนะคะ เย้ วันนี้ก็จะมารีวิว Super Run Innersect Executive นะคะ ค่าย Fools Paradise นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลย กล่องนี่คือแบบ ดูสวยงามมาก ในตัวนี้แบบ limited นะคะ ก็ตัวกล่องเนี่ย ตรงลายเนี่ยค่ะ ก็คือทำเลียนแบบของ Nike Air Force One นะคะ รุ่น Royal University Blue นะคะ รุ่นเนี่ยก็คือจะทำเป็นลายของรองเท้า Royal University Blue เลย เหมือนกันเลย มีความเหมือน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันนะคะ เห็นไหม สวยมากเลย แล้วก็มีค่าส้มนะจ๊ะ สวยเลย สวย อันนี้ก็เขียนอะไร Design by Double Line นะคะ นี่สวยเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกัน จานหมุนที่เห็นเนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะ พอดีว่าไปค้นเจอของเก่าที่เคยเอาไว้พ่นสี ก็เลยเอามาใช้ชั่วคราว <laughs> ประหยัดตังไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะคะ ข้างๆก็เขียนเป็น Super Run Innersect Executive นะคะ ถ้าออกเสียงผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ภาษาไทยเก่งไหม ไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> พูดยังติดติดขัดขัดอยู่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกล่องกันเลย
A few moments later.
ทันทดานมาแล้วค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรา อันนี้มันมาจากเรื่องของเอ่อตัว Forrest Gump นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยดูกันไหม ลองไปหาดูก็ได้นะคะ จะบอกว่าเป็นหนังที่ดีมาก จริงๆ ให้แรงบันดาลใจที่ดีมากเลย ในช่วงนี้ที่เรา work from home หรือว่าเรามีเวลาว่างลองลองเปิดดูได้นะคะ Forrest Gump นี้แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อเรื่องไว้ให้แล้วก็รูปภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวพี่มาริโอกันเลยดีกว่า มาริโอเมาเลอร์หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มาริโอกัมนะคะ มาริโอกัม ตัวนี้มันจะบอกว่ามันมีความพิเศษในหลายๆอย่างเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี่ก่อนเลย หัวหันได้ด้วยจ้า เชอะเชอะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นี่มีหัวหันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ย เสื้อเนี่ยพิมพ์ลายเดียวกับตัวกล่องเลย ก็คือเป็นตัวเอ่อลายของตัว Nike Air Force Royal Blue นะคะ ตรงนี้ลายเสื้อ เดี๋ยวเราลองดูนะ ใกล้ๆ เห็นไหมคะ สวยมาก คือจับไปแล้วมันมี texture แบบ ลูบไปแล้วแบบให้ความรู้สึกสัมผัสแบบว่า limited มาก ให้ความรู้สึกแบบ โอ้ดีอ่ะ เวอร์หรือเปล่า เวอร์ไปหรือเปล่า อยากให้เพื่อนๆมาลองสัมผัสด้วยกัน <laughs> โอเค แล้วก็มาที่ตัวช็อกโกแลตนะคะ นี่ตัวช็อกโกแลตมันเป็นเหมือนในเกมเลยอะค่ะ ที่เอ่อ ที่ว่าเราเราเดินไปแล้วมันจะมีอันเนี้ย ตัวเนี้ยที่มันเป็นกล่องสีเหลืองๆอะ ที่หม่งไปแล้วมันจะได้ลุ้นว่าเราจะได้เห็ดป๊อกหรือได้ดอกไม้ที่เอ่อเป็นรูปไฟอะค่ะ นี่ เห็นไหมน่ารัก นางทำ นางทำดีนะ คือแบบทุกทุกมุมอะ คือแบบมีตรงนี้หมดเลย ทำ ทำดีมาก รายละเอียดดีนะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญของตัวนี้คือแบบ เห็นแล้วจี๊ดเลย เจ๋งมากเลย ชนะ รองเท้า ตัวนี้เป็นรองเท้า Nike Air Max วัน Cross นะคะ นี่สวยมาก Nike สวยมากจ้า Air Max วัน Cross นะจ๊ะ แบบมีใสๆอะเก๋อะ คือพอมารีวิวแล้วรู้สึกอยากได้รองเท้าเองอะ <laughs> ดูดีสวยมากเลย คือแบบเป็นสีที่แบบ เออ สวยอะ เออ เนี่ย เธอดูของจริงดิ เธอดูของจริงนะ ปึ๊บ นี่แล้วเธอลองมาดู เห็นไหม เอ้ย มันเหมือน ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ เป็นโลโก้ค่าย เนี่ยมันใสๆเห็นเท้าข้างในเห็นปะ เก๋นะ เก๋มากเลยอะ ชอบอะ เห็นแล้วชอบมาก สวยเลยแหละ ลงตัวนะ สีเสื้อผ้า สีกางเกง สีรองเท้า คือแบบลงตัวมาก โอเค หัน หันมองหน้าเจ้าหญิง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าหญิงกัน ชะดึง เจ้าหญิงอะหน้าเธอมีความมุ้งมิ้งมาก น่ารักมาก มงก็ลงนะจ๊ะ นี่ คุณแม่มงลงค่ะ นี่จะอ่านหนังสือ FoolsParadise ตัวนี้เป็นตัว Professional นะคะ น่าจะเรื่องของ ลีอองหรือเปล่า ลีออน ลีออง เรื่อง เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูเป็นตัว ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ย ไม่มีแล้วนะคะ ขายไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวไว้หามาให้ หามารีวิวให้แล้วกันนะคะ นี่รายละเอียดดีนะคะ ด้านในเขาก็ทำ เห็นปะ นี่มีเจ้าหญิงน้อย นี่รายละเอียดดีมากเลยนะ คือเขาทำดีอ่ะ เราชอบอ่ะ เสื้อเนี่ยก็เหมือนกัน ก็สัมผัสมี เหมือนกันเลยกับเสื้อมาริโอเลย ก็คือเป็นลายเดียวกัน ก็คือ Nike Royal Blue นะคะ โอเค ที่เด็ดของเจ้าหญิงก็อยู่ที่ กระโปรง ไม่ใช่ รองเท้าเหมือนกันจ้า ที่เด็ดของเจ้าหญิงที่รองเท้า ตัวนี้เป็น Nike Sacai แอล ดี Waffle Multi นะคะ นี่สวยไหม น่ารักมากนะจ๊ะ ชื่อรองเท้าหล่อนยาวมากจ้า ถ้าอ่านผิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะจ๊ะ น่าเก็บนะเธอเนี่ยเห็นไหมรองเท้าสวยรายละเอียดดี เห็นไหมมีปีกข้างหลังเหมือนกันเลย นี่ สวยงามจ้า สวยงาม ผิวเจ้าหญิงเนียนมากเลยอ่ะ ใช้เธอใช้ครีมอะไร โอเค ต่อไปเรามาดูหมวกกัน ตึม ฟูกัมสควีต โค หมวกเอาใส่หน่อยตึ๊บแต่ดูเหมือนหมวกหมวกมันจะเล็กเกินไปนะ ใส่แล้วมันก็ดูแบบตลกตลกว่า คือในเรื่องนางก็จะมีกระเป๋าแล้วก็มีหมวกไง แต่อันนี้ก็จะประมาณว่าเป็นใบไม้ของในเรื่องมาริโอป่ะ ในเกม ในเกม อันนี้ในเกม นี่ก็แบบมี prop มาเพิ่มเพิ่มให้ นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากัน กระเป๋า อันนี้เรามาดูกระเป๋ากัน เขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ เปิดไม่ได้นะ กระเป๋าเปิดไม่ได้ เป็นไวนิลหมดเลยนะคะ เป็น soft vinyl กระเป๋าสวยนะ อันนี้กระเป๋า โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ให้เขานั่งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้น้องนั่งข้างบนกล่องก่อน ยึดนั่งบนกล่องก่อนนะจ๊ะ ดูสิ เธอนั่งกันบนกล่องจูจีกันสองคน เดี๋ยวเรามาดูเก้าอี้กัน มานั่ง ในเรื่องของ Forrest Gump นี่ดูมานั่ง มานั่งเขาทำได้ดีนะคะ แบบเป็นลายไม้จริงๆ มีความเก่า มีความแบบเออ เขาทำได้แบบ สมจริงอยู่นะ อันนี้เป็น soft vinyl เหมือนกันนะคะ เนี่ยบีบได้ ไม่ไม่แข็งนะคะ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็ง เนี่ยสวยงามมากเลยนะ สวยเลยแหละ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม เซตนี้ผลิตอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ตัว maximum เลยนะคะ แต่เขาก็มีกำกับเขียนข้างท้ายด้วยนะคะว่าแบบ made to order ก็คือเหมือนกับตอนที่เปิด P อ่ะ ใครที่แบบ P สมมติว่า P ไป สองร้อย ก็ทำแค่ สองร้อย ชุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นแบบ made to order แต่ผลิตเนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบแปด ตัว ซึ่งเป้ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันมีแบบ ที่มีที่ออกขายสู่ตลาด ทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยมันมีกี่ตัว แต่เขาก็เหมือนกับการันตีมาว่าผลิตไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะคะ แต่ก็จะกำกับไว้เป็น made to order เนาะ แล้วก็ความสูงตัวเจ้าหญิงเนี่ยประมาณ สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของมาริโอเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง เซนนะคะ ตัวเก้าอี้เนี่ยมีความกว้างประมาณ สี่สิบ เซน จริงๆเราไปเล่นอย่างงานอื่นได้ด้วยนะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแบบ มีงานค่ายนี้ค่ายเดียวก็ได้ เดี๋ยวเอาตัวอื่นอื่นๆมานั่งเล่นด้วยก็ได้นะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีนึงเนาะ มาดูรายละเอียด นี่เริ่มจากรองเท้าก่อน จุดเด่นเนี่ยมันอยู่ที่รองเท้ากับเสื้อเลย แล้วก็มีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆตรงช็อกโกแลต น่ารักมาก ราคาก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ก็ไม่ไม่ได้แพงมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยแบบ มัน มันเจ๋งตรงที่ว่ามันรวมแบบ รองเท้า Nike อ่ะสามรุ่นไว้ด้วยกันนะคะ คือเป็นตัว Nike Air Force One Royal Blue แล้วก็ตัว Nike Air Max Cross นะคะ แล้วก็ตัว Nike Sacai แอล ดี Waffle Multi นะคะ อันนี้มันก็เจ๋งอย่างที่แบบ เอ้ย รวม Nike สามรุ่นเข้าด้วยกันแบบ mix กันอยู่ในตัวของ Art Toy ชิ้นนี้ ซึ่งแบบคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ ตอนแรกใจจริงคือแบบ กะว่าแบบซื้อมารีวิวแล้วก็ ก็จะปล่อยต่อ แต่พอแบบเปิดกล่องมาเห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันสวยอ่ะ มันแบบเห็นแล้วแบบ เออชอบอ่ะ เลยเลยเก็บไม่ขายละ <laughs> ก็เลยซื้อเก็บเลย แล้วคิดว่าอยากจะตามอีกตัวหนึ่งด้วยที่มันเป็นสีธรรมดา ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย สีธรรมดาเนี้ยยังขาดอยู่ อืม เดี๋ยวจะตาม ถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูต่อนะคะ
โอเค ต่อไป special วันนี้
Special วันนี้ค่ะ ที่บอกว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยเราจะมี special ให้ดูใช่ไหม ก็จะเป็นตัวนี้แหละ Super Run กิจจ้า Glow in the Dark นะคะ ก็ ตัวนี้ได้มาแบบไม่มีกล่อง ก็เลยไม่มีกล่องให้เพื่อนๆดู แต่เดี๋ยว อ่าขอติดเอาไว้ก่อนเรื่องกล่องเนอะเดี๋ยวจะหามาให้ ก็ได้มาเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่ม ตัวนี้เป็นเรืองแสงทั้งตัวเลยนะคะ คือเรืองแสงสวยมาก เรืองแสงจัดมากอีกแล้ว คือ FoolsParadise ค่อนข้างที่จะแบบเรืองแสงแบบดีมากๆเลยค่ะ คือเป็นงานที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยชอบแบบคุ้มค่า อย่างตัวที่แล้วที่รีวิวตัวเอ่อ เอ็กซ์ แอล Awaken ไปเนี่ยก็เรืองแสงจัดมากๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่าจะเรืองแสงมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู body โดยโดยรอบๆก่อนก็หมวกเนี่ยก็คือยังสกรีนแบบเดียวกันเลยนี่ ฟูกัมเหมือนกันเลย เหมือนกับตัวหมวกสีแดงข้างบนเลยนะคะ เหมือนกันไม่มีผิด มีใบไม้เหมือนกัน ใบไม้เรืองแสงด้วยนะจ๊ะ แต่ที่ไม่เรืองแสงในในในเซตเนี้ยก็คือกระเป๋าอย่างเดียว กระเป๋าไม่ได้เรืองแสง กระเป๋าเนี่ยเหมือนกันเลย ไม่แตกต่าง ก็ตัวเดี๋ยวเรามาดูตัวเจ้าหญิงก่อนแน่เจ้าหญิงจ้าดูมงกุฎ เดี๋ยวมงเธอจะลงนะ รองเท้านี่ก็เป็นรองเท้าพยาบาลปะรองเท้าที่เหมือนใส่ตามเนื้อเรื่องเลย นี่เห็นเห็นในรูปไหมเออ แล้วก็จะเป็นแบบเดียวกัน แต่ตัวตัวนั้นอ่ะยังตัวนั้นเดี๋ยวหามารีวิวให้นะคะ เพราะว่าเรายังขาดตัวนั้นอยู่ตัวหนึ่งโอเค ช็อกโกแลตก็ยังคงรายละเอียดของตัวกล่อง กล่องในเกมมาริโออยู่นะคะ ก็ยังคงรายละเอียดอยู่ รองเท้าเนี่ยทำแบบเลอะๆเหมือนเลอะโคลนนะคะ ตอนไปวิ่ง รองเท้ามาใส่ถุงเท้าด้วย ใส่ถุงเท้า แต่อีกตัวหนึ่งไม่ได้ใส่นะ ถ้าจะสังเกตให้ดีก็คือตัวนี้ไม่ได้ใส่ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะไม่ได้ใส่ก็คือเป็น Nike Air Max วัน Cross นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตามในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะใส่ถุงเท้าด้วย แล้วรองเท้าก็จะเป็นแบบสไตล์นี้ ก็จะแบบ อันนี้จะทำเหมือนในหนังเลย คือแบบวิ่งแบบเลอะเลอะโคลนหน่อยเนาะ ตัวรองเท้านี่จะไม่ได้เรืองแสงนะคะ ตัวรองเท้าของมาริโอไม่ได้เรืองแสง แต่ตัวรองเท้าของเจ้าหญิงเนี่ยเรืองแสงนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดไฟดูกันว่าเรืองแสงมากน้อยแค่ไหนชะดาโอ้เนี่ยสวยมากเลยนะคะ แบบสวยมากๆเลยอ่ะ คือตัวเจ้าหญิงคือแบบมงเรืองแสงด้วยจ้ะชุดพยาบาลเรืองแสงรองเท้าเรืองแสง Glow in the dark จริงๆเรืองแสงยันตูดเลยอะ <laughs> เรืองแสงยันก้นเลยอะค่ะ โอเค เก้าอี้เนี่ยเรืองแสงทั้งชิ้นเลย เอามาดู ส่วนมาริโอเนี่ยจะเรืองแสงแค่เฉพาะเสื้อสูทกับกางเกงนะคะ โอ้ดูจากมือดิแบบสว่างมากอะ ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วค่ายนี้สำหรับงานเรืองแสง มัวดูมัว ว้าวหมวกสวยมาก ว้าว เสียดายตัวเนี้ยตอนที่ซื้อมาตอนแรกเขาแจ้งมีกล่องนะแต่พอส่งมาเขาดันไม่ส่งกล่องมาให้เรา งงเลย นี่ใบไม้เห็นไหม ใบไม้เรืองแสง นี่ ใบไม้ กระเป๋าไม่เรืองแสงนะคะเดี๋ยวเรามาดูเก้าอี้กัน เราพี่มาริโอออก เก้าอี้กัน อันนี้มันเป็นรอยนั่งนะคะที่รอยนั่งที่รอยวาง เดี๋ยวเราเปิดไฟอีกทีนึงให้เขากินแสงแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวปิดอีกทีนึงมันจะสว่างทั้งหมด ตัวของพวกเรืองแสงมันต้องกินไฟสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะเก็บกักเก็บไฟเอาไว้แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพอเราปิดไฟเขาก็จะเปล่งแสงออกตรงนี้ไม่เรืองแสงนะคะตรงที่เป็นสีขาวแต่ตรงเนี้ยเรืองแสง โอ้สวยเนาะสวยมากเลยอ่ะ คือแบบไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาปิดไฟกันตึ้ง นี่ โอ้สุดยอดเห็นไหม สุดยอดเลย ให้กินแสงแป๊บเดียวเอง สุดยอดเลยเรืองแสงมากเลย นี่ด้านหลังนี่ด้านหลัง โอ้ว้าว ส่องแทนไฟฉายได้เลยอ่ะ สวยมากคืออยากให้ทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้คืออยากจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันสวยมากๆจริงๆมันแบบ สวยอ่ะเออ ปึ๊บ ไป ชึบ คือแบบงานงานดีด้วยสวยด้วยคือแบบเรืองแสงด้วยเขาทำแบบลง ลงตัวนะคะ ถัดมาหน่อย ก็เสียดายเนอะตัวช็อกโกแลตน่าจะเรืองแสงเนอะแต่ช็อกโกแลตไม่เรืองแสงถ้าช็อกโกแลตเรืองแสงนี้จะเป็นอะไรที่แบบ ว้าวอีกอะ นี่ขนาดว้าวอะนะ โอเคเราเปิดไฟกัน โอเคก็ประมาณนี้นะคะตัวเรืองแสง ตัวเรืองแสงเขาจะคงคอนเซปต์ของตัว original ที่ออกมาตอนแรกนะคะ ตัว original คือตัวนี้ เดี๋ยวไว้เป้จะหามารีวิวให้ให้ทุกคนได้ได้รับชมกันนะคะแต่แค่ว่าเปลี่ยนจากสีทึบๆเนี่ยให้มีแบบเป็นเรืองแสงแทน ขึ้นรูปไปให้ดูนะคะ นี่ก็สวยงามมากจริง special วันนี้ แสดง เดี๋ยวเราเอาตัวข้างบนมาเทียบกันนะ ขอเวลาหนึ่งนาที
A few moments later.
ตอนแรกใจจริงแบบจะแค่รีวิวตัวนี้ตัวเดียว แต่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมีตัวนี้อยู่ เราก็เลยแบบเอามาเป็น special ท้ายคลิปแล้วกัน เพราะว่า เออบังเอิญน้องไม่มีกล่องด้วย แล้วเราก็เลยแบบก็รีวิวคู่ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราดูความแตกต่างกันก่อน ความแตกต่างก็คือ แตกต่างกัน ถ้าสองตัวนี้นะคะ ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นความแตกต่างของอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นรูปให้ดูเนี่ย เขาจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย นอกจากที่ว่าองค์ประกอบของตัวเสื้อผ้ากับรองเท้าแล้วก็เก้าอี้เนี่ยเป็นเรืองแสงแทนนะคะ แต่ถ้าเป็นเทียบกับสองอันนี้ก็คือรองเท้าไม่เหมือนกันละกับเจ้าหญิง อันเนี้ยเสื้อที่ใส่ ถ้าเราเอาไปเทียบกับตัวที่เป็น original นะคะ แต่ตัว original เสื้อมันจะเป็นสีขาว จะไม่ได้เป็นลายของ Nike Air Force One Royal Blue ตัวนี้นะคะ แล้วก็รองเท้าจะไม่ได้ใส่เป็น Nike ด้วย ใส่เป็นรองเท้าธรรมดาเลย รองเท้าธรรมดาเหมือนตามในหนังของ Forrest Gump เลยนะคะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวคราวข้ารอบหน้าได้มาเนี่ย เดี๋ยวจะเอามารีวิวสามตัวพร้อมกันเลยแล้วกัน ก็จะได้เห็นความแตกต่างว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ แต่วันนี้สองตัวนี้เห็นความชัดเจนอยู่แล้วว่าแตกต่างกันเนาะ ทั้งรองเท้าทั้งเสื้อที่ใส่ เสื้อก็ไม่ได้มีลาย ไม่ได้มีลาย Nike Royal Blue ด้วย ส่วนเสื้อเจ้าหญิงนี่ก็เป็นสีชมพูนี่เป็นสีน้ำเงินเนาะ ใบไม้เนี่ยก็ ใบไม้ทั้งสองอันเหมือนกันนะ ทั้งสามตัวเหมือนกัน จากอีกตัวหนึ่งด้วย กระเป๋าเหมือนเดิม สองอันเหมือนกัน หมวกอันนั้นเรืองแสง แต่อันนี้เป็นสีแดง โอเคค่ะ ก็ตัวตัวแรกที่ออกเนี่ย มันจะเป็นตัวตัวนี้ เนี่ยค่ะ ขึ้นรูปไปให้ ตัวเนี้ยจะออกตอนต้นปี สิบเก้า ต้นปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ต้นปีก็คือเป็นช่วงมกรา แล้วตัวที่สองเนี่ย ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ Intersect Executive นะคะ ออกปลายปีในปีเดียวกัน สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ตัวแรกที่ออกเนี่ย ก็คือเป็นตัวเอ่อ Super Run เนี่ย ธรรม สีธรรมดาที่เป็นสี อ่า อ้างอิงจากตัวของหนัง Forrest Gump เนี่ยค่ะ ก็คือตัว ตัวกัมเนี่ยจะใส่เสื้อสูทสีครีมนะคะ สีครีมตาม ตามในรูปเลยนะคะ ชุดครีม ส่วนพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นเสื้อคลุมสีชมพูนะคะ อืม ก็ตัวนั้นน่ะจะผลิตอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะคะ ส่วนตัวที่เป็น Executive เนี่ย ตัวสีน้ำเงินเนี่ย ออกมาปลายปี ผลิต maximum อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ตัว แต่เป็น made to order ก็คือสั่งเท่าไหร่ผลิตเท่านั้นประมาณนี้ค่ะ แต่จะไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะคะ ส่วนตัว grid เนี่ยที่เป็น Glow in the Dark เนี่ยค่ะ ตัวตัวที่สามถัดมาเนี้ย ตัวเนี้ยจะออกมาตอนปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ตัวเนี้ยก็จะผลิตอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ตัวเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ made to order นะคะ ผลิตเลย สามร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะคะ ก็แต่ราคาทั้งหมดเนี่ย ทั้งสามตัวเนี่ย ไม่ห่างกันมากค่ะ หมื่นต้นถึงหมื่นต้น หมื่นประมาณเริ่มสตาร์ทประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ไม่เกิน หมื่นห้า ทั้งสามตัวเลยนะคะ อยู่ราวๆเดียวกัน แต่ตัวตัวแรกอาจจะถูกหน่อย สองตัวนี้ราคาจะใกล้ๆกันนะคะ อืม ไม่ต่างกันเท่าไหร่ จริงๆ น่าเก็บทุกทุกซีรีส์เลย จริงๆ ตัวแรกอีกตัวหนึ่งเป้ขาดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเป้จะหามารีวิวให้แล้วกัน เพราะว่ายังขาดอยู่เหมือนกัน ตัวนั้นก็เป็นแบบสี original เลยนะคะ อืม เดี๋ยวขึ้นรูปเอาไว้ให้ดู ส่วนความสูงเนี่ย กัมเนี่ยสูงที่สามสิบ สามสิบนะคะ สามสิบ สามสิบสอง ประมาณเนี้ยที่วัดได้นะคะ พยาบาลก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ อืม ไม่เกินนี้นะคะ ความสูงขนาดเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ตัวแรกเนี่ยก็จะสามชิ้นเนี้ยกับเก้าอี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของซีรีส์นี้นะคะ Super Run มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแบบตอนที่กัมกำลังวิ่ง แล้วมีหนวดเขายาวๆนะคะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวเพิ่มให้อีกทีนึงนะคะสำหรับตัว Super Run Intersect Executive เนี่ยต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรในคลิปหน้าเนี่ยติดตามชมกันได้ในช่องนะคะ หรือไม่ก็ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะคะ ฝากให้กำลังใจปูเป้ในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนติดตามกันได้นะคะ รับรองว่าคลิปหน้าเนี่ยเด็ดแน่นอน
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ ทุกคน บ๊ายบาย